สุดท้ายเนี่ยก็ต้องรอคดีหลักนะครับรอคดีหลักเพราะฉะนั้นเราต้องค่อนข้างรอบคอบนะครับเพื่อให้คุณแม่ปลอดภัยแล้วก็การเบิกความครั้งนี้นะครับ คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เนี่ยเป็นคนเบิกความแทนคุณแม่น้องแตงโมทั้งหมดนะครับ ส่วนผมเองก็เป็นพยานนะฮะมีหลายคนเป็นพยานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพยานเนี่ยต้องมีที่มาที่ไปทั้งหมดนะครับแล้วก็ ไม่ให้เขาฟ้องกลับได้นะครับ นั่นคือคดีอาญานะครับส่วนคดีแพ่งนะครับ ส่วนคดีแพ่งเนี่ยเอกสารเกี่ยวกับเรื่องการจัดงานศพนะครับการจัดงานศพในส่วนของ3วันสวดการเผาศพนะครับแล้วก็ เอกสารตรงนี้เราต้องรอได้จาก ผู้จัดการส่วนตัวของคุณอ้ำพัชราภานะครับ แล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องหนี้สินของน้องแตงโมนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนี้บ้านหนี้รถนะครับ แล้วก็อะไรต่างๆหลายอย่างที่เป็นหนี้ที่ไม่ได้อยู่ภายใต้กฎหมายเนี่ยนะครับก็ต้องรวบรวมทุกอย่างให้ครบถ้วนในการฟ้องแพ่งนะครับ ซึ่งเราฟ้องแพ่งเนี่ย จากการที่เราคำนวณรายได้ก็น่าจะ รายได้ตั้งแต่อายุ37ถึงอายุ50เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ200ล้านแต่เราฟ้องประมาณ100ล้านนะครับเพราะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยศาลก็จะให้แค่ครึ่งเดียวนะครับนั่นคือฟ้องแพ่งแต่ฟ้องแพ่งเนี่ยจะตามฟ้องอาญาเดิมทีอยากจะฟ้องพร้อมกันแต่กลัวว่าเอกสารราชการจะยังได้มาไม่ครบนะครับ แต่ส่วนในส่วนของพยานหลักฐานทางคดีอาญาเนี่ย ตอนนี้ นะครับในช่วงที่เรากำหนดมาตราได้ว่าเราจะฟ้อง289ฆาตกรรมหรือฟ้อง290ที่เป็นเขาเรียกว่า เป็นการทำร้ายร่างกายให้เกิด ทำให้เกิดการเสียชีวิตเนี่ย เรากำลังคำนวณอยู่ว่าเราจะฟ้องมาตราไหนเพราะมันมีคำพิพากษาศาลฎีกาที่เกี่ยวข้องว่ามันจะเชื่อมโยงกันได้ไหมไม่ว่าจะเป็นการฟ้องมาตรา290แล้วบรรยายฟ้องเป็นมาตรา289วงเล็บ7นะครับก็ เราต้องไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาของทีมกฎหมายต้องดูกันให้รอบคอบนะครับดูกันให้รอบคอบนะฮะรอบด้าน แล้วก็พยานเนี่ย พยานในส่วนของเรื่องใบพัดเอ่ยบาดแผลเอ่ยต่างๆเนี่ยเราประชุมกันมารอบหนึ่งแล้วนะครับ การประชุมรอบนั้นเนี่ยมีทีมของพรรคไทยศรีวิไลทีมของชมรมช่วยเหลืออาชญากรรมแล้วก็ชมรมแล้วก็ทีมของท่านชนบท แล้วก็ทีมของนายแพทย์ธวัชชัยพันเอกนายแพทย์ธวัชชัยนะครับ วันนั้นเราประชุม เรื่องพยานหลักฐานนะฮะแต่ไม่ได้ประชุมกันเรื่องสำนวนณวันนั้นเนี่ยคุณแม่แตงโมเนี่ย ก็เกรงว่ามันหลายชั่วโมงก็เลยไม่อยากให้มานะฮะเพราะว่าคุณแม่ก็จะรับข้อมูลเยอะๆมากไม่ได้นะครับเพราะว่าคุณแม่ก็ยังอยู่ในช่วง ในช่วงความเศร้าซึ่งยังรับข้อมูลอะไรมากไม่ได้นะครับ ก็ต้องขอความกรุณาสื่อมวลชนนะครับ ทุกช่องนะครับ อย่าโทรไปหาคุณแม่ โดยส่วนตัวเพราะว่า ในเรื่องข้อกฎหมายเรื่องแง่กฎหมายบางทีคุณแม่อาจจะอธิบายได้ไม่ครบถ้วนนะครับเพราะว่า หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยทีมกฎหมายทีมทั้งหมดเนี่ยเป็นคนดูแลทั้งหมดนะครับ แล้วก็ณปัจจุบันก็ได้เซ็นมอบอำนาจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นขอยืนยันด้วยความมั่นใจได้ครับว่าฟ้อง 100% นะฮะเพียงแต่ว่ามาตราไหนอีกเรื่องหนึ่งนะครับมาตราไหนอีกเรื่องหนึ่ง แล้วก็พยานเกี่ยวกับเรื่องพยานที่จะต้องมีการรับรองจากส่วนราชการไม่ว่าจะเป็นพยานจาก ราชาไฮเดอร์หรือบังแจ็คเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพยานมือถือของน้องแตงโมเนี่ย เมื่อส่งกลับมาแล้วเนี่ย พยานเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายเป็นคลิป เป็น GPS ของมือถือน้องแตงโมเนี่ย จะต้องได้รับการรับรองจากกรมสอบสวนคดีพิเศษก่อนจะมาเป็นพยาน ในส่วนของจะเบิกความเป็นพยานต่อชั้นศาลได้นะครับ และอีกส่วนหนึ่งที่เรารอคือพยานผ้า ที่บังแจ็คเนี่ยส่งไปให้คุณหมอพรทิพย์นะครับและณปัจจุบันกรรมาธิการของคุณหมอพรทิพย์เนี่ย ทำหนังสือไปถึงอัยการ จังหวัดนนทบุรีนะฮะว่าจะรับหลักฐานนี้ไว้ในสำนวนหรือไม่ถ้าไม่รับเนี่ยกรรมาธิการถึงจะส่งมอบคืนคุณแม่แล้วคุณแม่ก็จะมอบให้กรมสอบสวนคดีพิเศษไปตรวจ DNA นะครับ แล้วก็หลักฐานที่สำคัญที่เราจะต้องร่วมมือกับกระทรวงยุติธรรมในชั้นสืบพยานคือ หลักฐาน GPS มือถือของบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดสัญญาณมือถือของบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ ว่าเขาพูดคุยอะไรกันนะฮะว่าแต่ละจุดแต่ละจุดอยู่ตรงจุดไหนนะครับ แล้วยังมีอีกหลายส่วนที่เราจะต้องเชื่อมโยงเพราะถ้าเราเชื่อมโยงได้ครบถ้วนกระบวนความทั้งหมดแล้วปรากฏว่าเราไปฟ้อง290เรื่องทำร้ายร่างกายแล้วสถานการณ์จริงๆมันเกินกว่าทำร้ายร่างกายเนี่ย ศาลจะลงโทษได้ไหมเพราะว่าทำร้ายร่างกายมันอัตราโทษ 3-15 ปีแต่ถ้ามาตรา289ฆาตกรรมเนี่ย อัตราโทษมันประหารชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ตามคำพิพากษาเก่าเนี่ยจะต้องไปตรวจดูก่อนนะฮะว่าถ้าเราฟ้องต่ำ เราไปลงโทษสูงเนี่ยจะทำได้หรือไม่นะครับ